อ้นศรีพรรณเล่าทั้งน้ำตาคำพูด เออนันต์ สามีผู้เป็นที่รักที่เปรียบเสมือนน้ำเย็น ให้กำลังใจกันเวลาท้อแท้ ออกมานั่นเปิดใจเล่าชีวิตในอีกแง่มุมหนึ่งในรายการ เมาอยู่กับปากอยากอยู่กับคิงของเจนนิเฟอร์ คิงทั้งทีงานนี้อ้นศรีพรรณเลยเปิดหมดเปลือกโดยได้เล่าถึงเรื่องราวความรัก เออนันต์ ผู้เป็นสามีด้วยว่าเขาน่ารักมาก เขาพูดเพราะลุงเอน่ารักมากจะดูแลตลอด คิงกอดไหม กอดมาก กอดตลอดแค่ผ่านกันก็ต้องมีการได้เสียตรงระหว่างบันไดต้องมีการจับอวัยวะ หอมขมับจะเอาหน้าออกมาบอกเธอหน้าใสมาก หมอฉีดหน้าให้เธอดีมาก เธอไม่ต้องไปฟังคนอื่นใครจะว่าอะไร พี่มองเธอสดใสก็โอเค พูดแล้วขนลุกเขาพูดจริงๆ นี่ผู้หญิง สี่สิบห้าเหรอเนี่ยแกคงให้กำลังใจ เมื่อถามถึงคำพูดเขาเวลาเราดาวมากๆ อ้นกล่าวว่าไม่เอาเดี๋ยวร้องไห้ คิง คำพูดติดปากเลย ไม่เป็นไรเวลาดิ่งเขาให้กำลังใจเสมอ คิง คำที่เขาชอบพูดพูดแล้วเหมือนน้ำเย็น ไม่เป็นไรเลย อ้นก็ยังมีพี่ไง อ้นเสียงเครือน้ำตาคลอ เสมอ อ้นยังมีพี่ไม่เป็นไรเลยดีกว่าเธอไม่มีใครนะ อ้นน้ำตาไหลเช็ดน้ำตา จะกอดตลอดและหอม